สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพามาตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ตัดหญ้าเนเปียไปให้งัวพี่น้อง เพราะว่าก็ปลูกหญ้าเนเปียไว้ สองไร่พี่น้องสองไร่หญ้าเนเปียก็มื้อนี้ก็สิพามาตัดไปให้งัวเด้อพี่น้องเด้อ ก็คอยติดตามรับชม ไปนำพร้อมๆกันนี่ล่ะ หญ้าเนเปียเด้อพี่น้องหญ้าเนเปียนี่ ตัดต้องตัดสองคนพี่น้อง ตัดผู้เดียวมันเก็บยากพี่น้องต้องใส่ผู้หนึ่งเด้อ หนึ่งซอยพี่น้องการตัดหญ้าเนเปียนี่มันต้นสูงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่ ผู้หนึ่งหนึ่งซอย มันก็สิง่ายสบายขึ้นนะพี่น้องเด้อการตัดหญ้าเนเปียนี่ ถ้าเราตัดผู้เดียวก็ตัด ยากพี่น้องก็ใส่ วิธีตัดตัดแบบนี้ล่ะมันสิง่าย สำหรับเราเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่เป็นการเสียเวลาปานใดดอกหญ้าเนเปียพี่น้อง มันเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูง ปลูกแล้วได้ผลผลิตหลายได้พี่น้อง ได้ผลผลิตหลาย เราตัดแล้วเราก็ขนใส่พี่น้องขนใส่รถ ขนใส่รถสลีพี่น้อง มื้อหนึ่งเราก็ตัด สิหลายๆแหน่เราตัดหลายมันก็กินได้หลายมื้อพี่น้อง สำหรับผมนี่ตัดสองแถวพี่น้องมื้อหนึ่งตัดสองแถวมันก็กินได้อยู่ สามมื้อพี่น้องเพราะว่าหญ้าเนเปียนี่บด นิดหน่อยมันก็อิ่มเด้พี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปบดหลายดอกพี่น้อง บดได้สองล้ออยู่มันก็อิ่มแล้ว อิ่มดีเด้พี่น้อง ปลูกก็ง่ายอยู่พี่น้องง่ายอยู่งามไวอยู่ ได้ผลผลิตหลายเด้อพี่น้องเด้อปลูก สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดยังบ่ปลูกก็ลองไปปลูกดูเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับที่ผมปลูกมานี่ก็ได้ผลอยู่เด้ ถือว่าได้ผลดีอยู่พี่น้อง งามพี่น้องงาม แต่ว่าเราก็ต้องใส่ฝุ่นเด้ ใส่ฝุ่นคอกรองพื้นได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราบ่ใส่ฝุ่น คอกรองพื้นได้หลายนั่น บ่งามเด้พี่น้อง ปลูกมาเลี้ยงไอ้แม่อยู่แล้วโอ้ยแข็ง แหน่เด้พี่น้องเด้อเอามาปั่นให้งัวกินมันก็สิแหน่ๆงัวก็บ่อยากมันบ่อวบน้ำพี่น้องถ้าเราใส่ฝุ่นใส่หยังงามๆอวบๆนะ งัวกินดีพี่น้อง งัวกินดี ก็ปลูกอยู่สองไร่พี่น้องก็กินก็เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวอยู่ สิบกว่าโตพี่น้อง ก็พออยู่เด้ล่ะ ให้มือละสองล้อพี่น้องบดแล้วให้เป็นให้สองล้อ ตั้งแต่ก็ให้ยามมื้อแลงพี่น้องบ่ายๆมาเฮาก็ให้ลางมื้อก็ให้ยามมื้อเช้า ก็แล้วแล้วแต่เวลาเฮาพี่น้องสะดวกสบายตอนใด คันเฮามีเวลาไปปล่อย เลี้ยงตอนเช้าก็เอาไปปล่อยเลี้ยงซะก่อนพี่น้อง ถึงเวลาเที่ยงไล่เข้ามาเข้าคอก เอาหญ้าบดให้กินแล้วก็ปล่อยไปจนค่ำพี่น้องใส่เฟืองแล้วก็แล้วแต่ละมื้อก็บ่ได้ใช้เวลาหลายปานใดถ้าเฮามีหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮามีหญ้าไว้เฮาก็บ่ได้ ใช้เวลากับเฮ็ดใช้เวลาเฮ็ดกับงัวหลายพี่น้องเวลาเฮ็ดงานอย่างอื่นก็หลาย ถ้าเฮาบ่มีหญ้านี่ก็ ต้องได้ไปปล่อยเลี้ยงเด้พี่น้อง เบิดมื้อเท่าค่ำพุ่นเด้ห่อข้าวไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีที่มีหยังก็ ปลูกปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคุมื้อนี่ เฮาก็ต้องได้ปลูกหญ้าเด้พี่น้อง คันเฮาบ่ปลูกหญ้านี่ก็ จักลำบากจักหน่อยพี่น้อง ผมเห็นลางคนเขาเจ้าเลี้ยงก็แล่นหาหญ้าพี่น้อง หาหญ้าทงนั่นทงนี่ อันยามแล้งแห้งคักพี่น้องคือจั่งสียามแล้งเขาสิไปหาไสเนาะพี่น้องเนาะ คันหน้าฝนก็ยังว่าเอานำคันนา นำหัวนำสวนคนอยู่ แต่ว่าหน้าแล้งยังสิไปหาไส ก็เป็น ก็สิลำบากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮามีเฮาปลูกไว้สวนก็ มาตัดไปให้มันกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ยากในการแล่นหาหญ้าหายูเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากพี่น้องไว้ผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ๆหรือว่ามือเก่าก็สร้างเด้อพี่น้อง คันอยากให้สำบายอยากสะดวกสำบายก็ ปลูกหญ้าพี่น้องหญ้ามันก็มีหลายปลูกหญ้าหลายพันธุ์หลายอย่างอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าผมก็เลือกเอาหญ้า เนเปียคือมันให้ผลผลิตสูง แล้วก็มีโปรตีนสูง ก็เลยเลือกเอาหญ้าตัวนี้ ก็มาเสียเวลาสับในเล็กน้อยล่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังดอกมันสับมันก็คุ้มค่าเด้อพี่น้องเด้อ ตัดมื้อหนึ่งก็ตัดจักสองแถวพี่น้องสองแถวก็ยาวเติบ สองแถวนี่ก็สิได้ หญ้าครึ่งสลีละประมาณครึ่งสลีบ่ครึ่งบ่ค่อน ก็บ่ครึ่งค่อนหน่อยๆละบ่ครึ่งรถดอกพี่น้อง ก็บ่ครึ่งคัก ก็เอาไปสับ ก็ได้ สองล้อ ต้องสับได้สามมื้อบ่ได้พี่น้องสามมื้อสองล้อ สองล้อนี่ก็อิ่มพี่น้องแต่ละมื้อก็บ่ได้ใช้หลายดอกพี่น้องสองล้ออยู่นี่เฮาสับแล้ว สับแล้วได้สองล้ออยู่นี่ก็ต่อมื้อเด้อพี่น้องเด้อ เฮาตัดมาครั้งหนึ่งมันก็สิได้สามมื้อพี่น้องสิได้หกล้ออยู่อยู่ หญ้าอันสองหญ้าสองแถวน่ะพี่น้อง ก็บ่ยากก็บ่มันยังยุ่งยากดอกพี่น้องง่ายอยู่ ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ สับก็สับง่ายๆดอกก็บ่ยากดอกก็บ่ได้ใช้เวลาละดนดอกสับนั่น บ่ฮอดอันอันซาวนาทีดอกพี่น้องสิบกว่านาทีนี่ก็แล้ว บ่แม่นว่าสิมาสับอยู่เบิดมื้อเด้พี่น้องเราใช้เวลาน้อยๆ ก็คือเราไปตัดไว้มื้อหนึ่งจั่งสิกินได้สามมื้อจั่งซี้ อีกสองมื้อก็บ่ได้ตัดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ตัดก็มีแต่ มาสับใส่ล้อสับสับแล้วก็เอาล้อยู้มาเทก็จบพี่น้อง มันก็ หญ้าตัวนี้น่ะมันตัดแล้วมันเก็บได้หลายมื้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นหญ้าลำใหญ่มันบ่เหลืองไวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่าให้เกินสามมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ให้ตัดอยู่ได้แค่สองมื้อนั่นล่ะ สามมื้อพี่น้อง ตัดมาได้ใช้ได้อยู่สามมื้อ เราก็ประหยัดเวลาลงไปหลายเติบ ปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ หญ้าอันเนเปียนี่แต่ว่าก็ ใส่ฝุ่นหลายๆเด้จั่งงามคันบ่ใส่ฝุ่นหลายแล้วบ่งามเด้พี่น้อง ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องงัวก็สิบตัวกินสองล้อมื้อหนึ่งก็ ใช้ได้ดีอยู่ถือว่า คักอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจก็ไปหามาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพ่อแม่พี่น้องปลูกหญ้าอัน เนเปียนี่หาปลูกหลาย ถ้ามันแก่พี่น้องถ้าหญ้าเพียงหญ้าเนเปียมันแก่แห้งแก่เกินนะพี่น้องเนาะกลายสองเดือนไปนี่ งัวสิบ่ค่อยอยากกินเด้อพี่น้องเด้อ มันสิกินดีกำลังดีก็คือเดือนกว่าๆสี่สิบห้ามื้อเดือนนี่พี่น้องอยู่นี่ล่ะช่วงระยะนี้กินดีพี่น้อง ถ้ามันได้สองเดือนขึ้นไปแล้วแก่บ่อยากกินผัดเสียดายหญ้า คันพ่อแม่พี่น้องเสียดายหญ้าก็สับพี่น้องสับแต่ว่าต้องมีห้ำ เอาห้ำมาผสมพี่น้องเอาห้ำมาโรยอีกนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อสมใส่กับห้ำนี่ กับโปรตีนสูงถ้ายิ่งแก่ยิ่งโปรตีนสูงพี่น้องแต่ว่างัวมันบ่อยากค่อยกิน ก็คือว่าบ่ให้เกิน อันนี้อันนี้ก็ผมก็ใส่ห้ำอยู่เพราะว่าหญ้ามันก็ค่อนข้างจะแก่นิดนึง ก็ต้องเติมห้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เติมบ่ต้องเติมหลายดอก เติมเพราะมันเป็นยานี่พี่น้องเพราะมันติดกินนี่มันก็กินดีแล้ว บ่ได้ยากเด้อพี่น้องเด้อใส่ห้ำไปโลดใส่ห้ำใส่กากน้ำตาลหดจักหน่อยก็สิกินดีอยู่พี่น้อง หลังจากเฮาโรยห้ำเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อก็คนใส่กันพี่น้อง ใส่สามงามเฮานี่คน ถ้าเฮาบ่คนเนี่ยมันสิเลียกินแต่ห้ำพี่น้องมันสิบ่อยากกินหญ้า เฮาต้องเอาหญ้าน่ะทับ คนทับใส่กันกับห้ำไว้คนให้มันปนกันให้มันมีแต่กินพี่น้อง มันก็สิกินดีบาดนี้มันก็สิ ดมติดกินห้ำมันก็สิหากินมันก็สิบ่เห็นตอนห้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เห็นแต่หญ้ามันก็สิดึกหญ้าแล้วเข้าไป ก็กินดีเด้อพี่น้อง บ่เหลือดอก หญ้าบดได้เลียห้างพี่น้อง สำหรับหญ้าเนเปียหันบดใส่ห้ำนี่ แต่ว่าเขาจะใส่หลายห้ำก็ได้ใส่เพราะเป็นยาเด้อพี่น้องเด้อ กินดีกินดีพี่น้อง ก็เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงเลี้ยงงัวนี่ก็อ้วนดีเด้อพี่น้อง งัวนี่ก็มักพี่น้องกินถ้าผมเลี้ยงมากก็คือว่าใส่ได้ดีอยู่ งัวมันก็มักพี่น้องกินตลอด หลายปีแล้วผมเฮ็ดมานี่หญ้าตัวนี้ ก็ถือว่า ใส่ได้ดีพี่น้อง ก็ยังสิเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้เบื่อเด้อครับเด้อก็สิบ่มีปัญหาดอกเรื่องยากเรื่องบ่ยากนี่ บางคนก็จะว่ามันยุ่งยากสำหรับผมนี่บ่ยาก ก็มันยากแค่สับแต่ว่าเวลาเราตัดมามื้อนึงมันก็ได้หลายมื้อพี่น้อง สามสี่ มื้อพุ่นก็ เป็นการประหยัดเวลาเราอีกเราบ่ได้ตัดคุมื้อ ถ้าเราตัดหญ้าพวกอย่างอื่นเพิ่นต้องตัดคุมื้อเด้พี่น้องตัดคุมื้อคุมื้อก็ มาคิดเบิ่งแล้วก็อันนี้ดีกว่าพี่น้องดีกว่าพร้อม ก็ ดีพี่น้องดี ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้ครับเด้อ มื้อหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ก็สินำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ ก็สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ